อืม
พอชื่ออย่างเงี้ยอย่างต้มยำกุ้งถ้าใส่กระป๋องเนี่ยฝรั่งซื้อ
อืม
แต่ถ้าเป็นแกงอย่างอื่นเนี่ยฝรั่งไม่รู้จักแล้ว
อ๋อ
ครับอย่างก๋วยเตี๋ยวถ้าใส่กระป๋องใส่เป็นผัดไทยคนรู้จัก
เออ อ่าฮะ
แต่ถ้าใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบอื่นคนไม่รู้จักละ
อืม
ทีนี้มันต้องมีวิธีการตั้งชื่อสินค้า
ตั้งชื่อให้ได้ความสนใจตรงนั้น
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอันที่สอง
ครับ
มีอะไรอีกอาจารย์
นอกจากนี้ก็วิธีการติดต่อวิธีการ บริหารจัดการอาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปเช่นวัฒนธรรม
เราจะรู้จักได้ยังไงฝรั่งเนี่ยจะรู้จักได้ยังไง
ครับ พูดถึงง่ายนะครับอินเทอร์เน็ตสามารถค้นหาได้
เปิดหน้าต่าง
เปิด
เข้าไปดู
เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากจะต้องบินไปคุยกันไปพูดไปคุย
เออ หิ้วกระเป๋าไปเลยล่ะอืมอืม
ลากไปเอาของไปให้ดู
นักธุรกิจไทยโบราณเนี่ยหิ้วกระเป๋าซึ่งก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ
ปัจจุบัน ก็ยังมีคนทำอยู่นะครับ
ฮะ
แต่ไปแล้วฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาชอบแบบว่าไม่ต้องพบกันง่ายกว่า ส่งของไปเขาดูเองใช่
รำคาญใช่ไหม <laughs> อย่างว่านะเรามีคนขายมาขายของเราบางทีเราไม่อยากเจออะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยอยากเจอกับเราเขาอยากจะได้เอาสินค้าไปดู
อืม แต่ไม่ได้ไม่อยากค้าขาย
รู้จัก ครับอยากค้าขาย
อยากค้าขายอ่ะ
ครับ สามารถส่งไปทางเมลหรือไปทางพัสดุมันเดี๋ยวนี้2 วันก็ไปได้แล้วจากที่ไหนในโลก
ดีที่สุดคือขึ้นรูปในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ อินเทอร์เน็ต
ราคาให้พร้อม
ต้องมี e-catalog ก็คืออยู่ในอินเทอร์เน็ตต้องมีแคตตาล็อกชัดเจน
อืม
ยิ่งแคตตาล็อกถ้าเราดูสินค้าสมัยใหม่นะครับ
อืม
แคตตาล็อกเนี่ยสามารถหมุนเป็น3มิติได้ มันสามารถดูได้รอบด้าน
ใช่ เออเออ
แล้ว ธุรกิจเล็กๆก็สามารถทำได้
อืม
เราไปเรียน การทำเว็บไซต์เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมติว่า SME เนี่ยมีลูกมีหลาน
อืม
ที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืมอืม อืม
เราสามารถไปเรียนเว็บไซต์ได้ใน1 ถึง 2 วัน
อืม
แล้วเราก็กลับให้ลูกหลานเราสร้างเว็บไซต์ให้
อืม
ถ่ายรูปสินค้า
อืม
ลงในเว็บไซต์ให้กับเราก็สามารถทำได้
อืม ทำให้มันหมุนให้มันเห็น
ใช่ครับ
แล้วเราส่งไปได้ไหม สมมติเราคีย์เข้าไป Google เข้าไปเจอบริษัทนี้เป็นบริษัทนำเข้าส่งออกสมมติเราทำเฟอร์นิเจอร์ไอ้บริษัทนี้เป็นบริษัทฝรั่งนำเข้าส่งออกเฟอร์นิเจอร์
ใช่ครับ ครับ
เราส่งไปเลยไม่น่าเกลียดใช่ไหมอาจารย์
ส่งไปได้ครับส่งไปให้ดูตัวอย่าง
อืม
นะครับส่งได้
เขาก็แล้วเขาจะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องของเขา
ครับ อันนั้นเรื่องของเขาครับแล้วก็ตัวเราเองเราต้องรู้จักการโฆษณาตัวเราเองด้วยนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอก
อืม อืม
Google
อืม
เวลาเรา search ใน Google หรือเราค้นหาใน Google
อืม
ทำไมเราถึงเจอบริษัททางนู้นแต่ทำไมเราไม่เจอบริษัทเราเอง
ใช่ อืมอืม
นะครับมันมีวิธีการซื้อโฆษณาใน Google
อืม
นะครับเราก็อาจจะจ่ายเช่นเดือนละสัก100-200
อืม
ดอลลาร์
อืม
เพื่อให้ ชื่อบริษัทเราเวลาพิมพ์ชื่อสินค้าเราเนี่ย
เออ
ชื่อบริษัทเราขึ้นมาอยู่ข้างบน
อืมอืม
นะครับชื่อ
มันมีช่วงโฆษณาของมันอยู่
ใช่ครับชื่อที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ได้แปลว่า เป็น
popular ที่สุด
popular แต่บางทีเขาซื้อเพื่อจะมาอยู่ข้างบน
เออ
แล้วซื้อเนี่ยครั้งหนึ่งเวลาคนคลิกเจอเนี่ยมันใช้เงินแค่ไม่กี่เซน
อืม
เทียบเป็นเงินบาทอาจจะไม่กี่บาทบาท 2 บาทอะไรเงี้ยเพื่อจะขึ้นมาหนึ่งครั้ง
อืม อืม อ๋อคุ้ม
ครับ คุ้มครับ
ถือว่าคุ้ม
เพราะว่าเขาคลิกเราคลิกสัก100 คนซื้อเราสักคนหนึ่งก็คุ้มแล้ว
ไปจ้างใครกดแทนได้ไหม <laughs> เมื่อก่อนเขาทำกันไม่เหรอจ้างใครกดเนี่ย
อัน นั้นคือจ้างคนกดเพื่อให้มันขึ้นมาบนข้างบน
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ ถ้าแบบนั้น
ซื้อได้เลย
เราสามารถซื้อถ้าซื้อจะไปอยู่บนนั้นอีก
อื
ครับก็คือเราจะเจอชื่อเราก่อน
มอืม อืมอืม
เราฝรั่งเศสก็จะเจอชื่อเรา
จะเจอชื่อเราเพราะฉะนั้นชื่อตรงเว็บไซต์
ครับ
ก็เหมือนกับชื่อสินค้า
ใช่ครับ
คนก็ต้องให้กดง่าย
ใช่ครับแล้วเราสามารถกำหนดได้ด้วยว่าลูกค้าเราจะอยู่ ละติจูดที่เท่าไหร่ลองติจูดที่เท่าไหร่ในโลกนี้
ๆอืม
เราก็สามารถให้ Google ว่าถ้าเครื่อง search ออกมาจาก แถบเนี้ย
สมมติมาจากแอฟริกา
จะให้ขึ้นชื่อเรา ครับแต่ถ้า search มาจากแถบอื่นเราไม่ได้กะขาย
อ๋อ เออ
ไม่ต้องขึ้นชื่อเราเพราะเปลืองค่าโฆษณาเรา
ฮะ ก็ขึ้นกับละขึ้นกับสินค้าเราสมมติเรา
ใช่ครับ
ตั้งใจจะขายสินค้านี้ให้แอฟริกา
ครับ
แอฟริกากดมาก็เจอเราแต่ถ้ายุดกดจากยุโรปจะไม่เจอ
ใช่ครับแต่ ก็จะไม่เจอเพราะว่ามันจะเปลืองค่าโฆษณาเพราะขึ้นหนึ่งครั้งมันมีค่าโฆษณา
อ๋อ อ๋อแบ่งได้ด้วยนะครับครับผมอยู่กับดรกิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรตินะครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสาทรธานีมหาวิทยาลัยรังสิตครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับว่าความเสี่ยงขององค์กรในธุรกิจปัจจุบันการบริหารจัดการบริการ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างและจะบริหารความเสี่ยงนั้นอย่างไรครับ สู่ช่วงที่ 2 ของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับดรกิตติพันธ์คงสวัสดิ์เกียรติผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสาทรธานีมหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์ครับคุยกันต่อนิดหนึ่ง
ครับ
ในเชิงบริหาร การบริหารความเสี่ยงเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดบ้างแล้วล่ะแต่ถ้าคิดเป็นระบบเนี่ยในการจัดระบบเอาระบบโครงสร้างบริษัท
ครับ ครับ
ดีกว่าบริษัทโครงสร้างบริษัทที่บริษัทบริหารการค้า การขายในประเทศกับ ขายต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันควรจะมันแตกต่างกันยังไงไหม
คือ การบริหารความเสี่ยงในยุคใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
เวลาเรามีการ เอาเป็นว่ามาตรฐานของมันก่อนนะครับมันเริ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกา
เออ อืม
นะครับแล้วธุรกิจไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงเนี่ย
อืม
เราเพิ่งจะคิดเราเพิ่งจะเคยได้ยินสักประมาณ
คือบริหารความเสี่ยง
2-3 ปีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นะครับก่อนหน้านี้เราไม่เคยพูดถึงเลย
เออ
แต่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
เมื่อก่อนหน้านั้นมีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยง
<laughs> มันมีครับมันมีแฝงอยู่
เมื่อ แต่เราไม่ต้องบริหาร
ครับแล้ว
เออ
เราอาจจะเคยเห็นว่าบริษัทเรามีโครงการลงทุนเนี่ย
เออ
เราจะมองตลอดว่า ธุรกิจเราโครงการแบบนี้กำไรโครงการแบบนี้ดีโครงการแบบนี้ทำได้
อืม
แต่พอลงไปแล้วบางอันรอดบางอันไม่รอด
เราก็ลุยกันไปตกเราตกบันไดกันไปบ้าง
ใช่ครับ ก็คือเราไม่มีการวิเคราะห์ความเสี่ยงไว้ก่อน
อ่าฮะ
นะครับแต่ทีนี้ในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาก็ประสบกับปัญหานี้
ฮะ อืม
นะครับในปี 1994 ซึ่งก็ไม่นานมานี้
อ๋อเร็วๆนี่เอง
สัก 10 กว่าปีมานี้
คือฝรั่งก็ไม่ได้มาเก่งกว่าเราเออ
เขาก็เพิ่งจะมีการเซตมาตรฐานความเสี่ยงขึ้นมาว่า
อืม
ธุรกิจต้องมีการดำเนินการความเสี่ยงตามนี้ นะครับเขาบอกว่าการบริหาร
อืม ความเสี่ยงตามนี้คือ
ก็คือการบริหารธุรกิจในยุคแรกนะครับในยุค 1994 เนี่ยนะครับก็คือมันมีปัญหาอยู่3ด้านก็คือการดำเนินการไม่มีประสิทธิภาพ
อืม ไม่มีประสิทธิภาพ
รายงานทางการเงินไม่น่าเชื่อถือ
รายงานการเงินไม่น่าเชื่อถือ
ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ไม่ปฏิบัติตามกฎ
ของรัฐขอ
ของรัฐ
งทุกอย่างนะครับ
หรือเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาตรฐานสินค้าอะไรในพวกนี้
ใช่ครับ
โอเค
ก็คือธุรกิจเนี่ย มันจะมีข้อบกพร่องอยู่3ด้านนี้ในปี 1994 ที่องค์กรสหรัฐเนี่ย เขาเรียกองค์กรนี้ว่าองค์กร COSO
โคโซ
COSO เป็นชื่อย่อนะครับเขาก็บอกว่าธุรกิจเนี่ยมันมีปัญหาอยู่3ด้านคือการดำเนินการเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ไม่มีประสิทธิภาพก็คืออาจจะ ไม่รู้จักว่าการบริหารที่ดีควรจะเป็นอย่างไรการบริหารคนอาจจะมีปัญหา
ใช้คนไม่เต็มกำลังอะไรพวกนี้นะฮะฮะ
ทำไมพนักงานลาออกบ่อย
อืม
ทำไมพนักงานอู้งานก็ดูทุกเรื่องครับตั้งแต่สายการผลิตกำลังคนการตลาดทุกด้าน
อืม อืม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 
นะครับ ก็คือจะต้องพัฒนาด้านนี้ให้มี
ต้องให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ประสิทธิภาพครับ
อืม
ด้านที่2คือรายงานทางการเงิน
อืม
เราอาจจะเคยได้ยินว่าบริษัทเนี่ยมีสมุดบัญชีหลายเล่ม
อืม
ครับมีบัญชีฉบับหนึ่งไว้เจ้าของดู
อืม
บัญชีฉบับหนึ่งให้สรรพากร
ให้สรรพากรดู
<laughs> บัญชีฉบับหนึ่งให้ผู้ถือหุ้นดู
<laughs> เออ
บางทีเจ้าของเนี่ยก็หลอกผู้ถือหุ้นด้วย
เอองงกันไปหมดก็เอาเงินเข้ามาแล้วนี่เออฮะฮะ
นะครับมี 3-4 ฉบับ ใช่ครับ ก็มีสมุดบัญชี 3-4 ฉบับนะครับก็ทำให้รายงานทางการเงินช่วงนั้นก็ไม่น่าเชื่อถือเหมือนกัน
อืม อืม
เขาก็เลยต้องเซ็ตมาตรฐานขึ้นมาว่าจะ
ผมนึกว่าเป็นแต่เมืองไทย <laughs> ฝรั่งก็เป็นทั่วโลกธรรมชาติมนุษย์ฮะ
<laughs> เป็นทั่วโลกครับ <laughs> นะครับ ใช่ครับทีนี้ก็เลยต้องมีมาตรฐานที่มาจัดการตรงนี้
โอเคจัดการเรื่องการเงิน
นะครับ แล้วก็มา
การรายงานการเงิน
อันที่ 3ก็คือดูแลเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบว่า
อืม
กฎระเบียบเป็นอย่างนี้เขาปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเช่นธนาคารในไทยเมื่อสักปี
อืม อืม
2540นะครับก็อาจจะมีปัญหาว่า ลูกค้าคนนี้มาตรฐานไม่ถึงทำไมปล่อยเงินกู้ให้ไป
โอเค
อย่างนี้ก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เออ
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสินเชื่อวิเคราะห์แล้วปล่อยไม่ได้ก็ไม่ต้องปล่อย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องตัวเองหรือรู้จักกัน
เดี๋ยวนี้ค่อนข้างดีนะครับการบริหารของธนาคาร
เออ เดี๋ยวนี้ ของธนาคารไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้มาตรฐานเพราะบทเรียนตอนนั้นแรง
เดี๋ยวนี้ไม่ให้ละ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ยากเลยไม่ให้เลยอ่ะเออ
เดี๋ยวนี้มีปัญหาอะไรนิดเดียวมีอะไรนิดหนึ่งเขาก็ไม่ให้ละ
แต่ก็ดีมันปลอดภัยทำให้เรารอดวิกฤตคราวที่แล้วมาได้ด้วยอ่ะ
แต่ปลอดภัย คน เจ้าของเงินฝากเนี่ย
อืม
ก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาเอาเงินไปฝากเขาก็ไม่รู้ว่าธนาคารเอาไปละเลงตรงไหนบ้าง
อืม ไปปล่อยใครบ้าง
ใช่ครับ
ธนาคารเจ๊งขึ้นมาเราก็ซวยไปด้วย
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คือมาตรฐาน
มาตรฐานซึ่งสหรัฐอเมริกาคิดเมื่อปี 94 นะครับเขาก็ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้มาถึงปี
อืม
2004 นะครับปี
อืม
94 ถึง
10 ปี
2004 10 ปีเขาก็พบว่าไอ้มาตรฐานเขายังมีปัญหาอยู่นะเพราะว่าบริษัทก็ยังมีล้มสลายกันเป็น
อืม
ตลอดเวลาเหมือนกัน
คือ มันไม่ได้แก้หรืออะไร หรือคนยังไม่ปฏิบัติตาม
มันทำกันเฉพาะเอกสาร
<laughs> โอเค
แต่ว่ามันไม่
ไม่ได้ทำจริง
ได้ทำในกระบวนการ
อืมอืมอืม
นะครับ พอปี 2004 เขาเลยเซตมาตรฐานออกมาใหม่
อืม
ก็จะมีการดูแล3ด้านเหมือนเดิมเพิ่มด้านกลยุทธ์ขององค์กรขึ้นมา
อืม กลยุทธ์องค์กร
ครับ
อ่าฮะ
ว่าปัจจัยภายนอกเป็นยังไงปัจจัยภายในเป็นอย่างไร
อืม อืม
แล้วกระบวนการดำเนินการเนี่ยเขาก็เซตไว้เป็นระบบมากขึ้นว่า
อืม
จะต้องมีการกำหนดความเสี่ยงอย่างไร
อืม
จะมีการแก้ไขอย่างไรในขั้นตอนก็จะมีกระบวนการที่ละเอียดมากขึ้น
อืมมันน่าแปลกใจไหมอาจารย์เพราะบริษัทต่างประเทศบริษัทไทยบริษัททั่วโลกอ่ะ
ครับ
มันทำธุรกิจกันมานานมาก
เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปี
ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะ
ครับ
ก็มีเยอะ
มีเยอะ
ไอ้ที่ล้มไปก็จะทำไมมันไม่เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ หลายบริษัทเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวสินค้า
อืม
ไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวผลิตภัณฑ์เองแต่เป็นปัญหาที่ผู้บริหาร
อืม อืมอืม
ครับ บางครั้งเนี่ยธุรกิจอยู่มาได้ 70-80 ปี
อืม
เกิดปัญหาที่ CEO คนเดียว
อืม
ก็ทำให้ล่มสลายก็มี
ก็มี
นะครับกรณี
ฮะ
ธนาคารอาจจะเกิดขึ้นที่สิงคโปร์เกิดขึ้นจากพนักงานคนเดียว
เออ อืมที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ
นะครับ ใช่ครับ
หาประโยชน์เข้าตัว
มันก็ทำให้สุดท้ายธนาคารต้องล่มไป
อืมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องทำอาจารย์ขอลงลึกนิดหนึ่งโดยเฉพาะอันแรกอะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
จริงๆทั้งสามอันอะเพราะว่ามันสำคัญยังมีประสิทธิภาพเนี่ย
ครับ
มันควรจะต้องทำอะไรบ้างอาจารย์
ผมว่าก็ต้องเริ่มจากถ้าเกิดธุรกิจในไทยในปัจจุบันเราก็เอาใช้ มาตรฐานนี้
อืม
ตลาดหลักทรัพย์บังคับให้ใช้
เออ
ธุรกิจจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด
เออ
รัฐวิสาหกิจ
เออ
หน่วยงานของรัฐทุกองค์กรนะครับทุกหน่วยงานทุกกรมทุกกระทรวงใช้หมด
เออ เออ
นะครับ SME เนี่ย
เออ
ผมว่าน่าเอามาใช้
แต่บริษัทเดี๋ยวก่อนนะก่อนลง SME บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ผมยังโอเคนะ ผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงทบวงกรมหรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เถอะ
ครับ
ในอเมริกาก็เถอะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เจ๊งมาหลายบริษัท
ครับ ใช่ แม้แต่กระทั่งเขามีระบบการบริหารความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกครับว่ามันไม่ได้ปัญหาอยู่ที่ระบบมันปัญหาบางทีอยู่ที่คน
เออ เออ
เซตระบบไว้อย่างดีต้องดำเนินการอย่างนี้แต่คนไม่ทำ
เออ อ๋อเพราะฉะนั้นคนต้องทำอันนี้ผมที่ผมอยากย้ำคือคนต้องทำ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มา SME
ไมซ์ SME เนี่ยผมว่าก็เราก็สามารถลอกเลียนแบบจากธุรกิจอย่างชั้นดีได้
แต่จำเป็นแล้วว่าสมมติ SME ผม ทำกับหลายคนมานั่งสัมภาษณ์ตรงเนี้ย
ครับ
ทำกับภรรยาสองคนมีคนงานอีกสัก5 คน10 คน
ครับ
ต้องบริหารยังไงอย่างเงี้ย
ความเสี่ยงแรกก็คืออย่างความเสี่ยงในการดำเนินงานต้องมีประสิทธิภาพนะครับ
อืม
ธุรกิจเล็กๆดูคนก่อน
อืม
นะครับพนักงานทำไมเขาอยู่กับเราได้
อืม
ทำไมเขาอยู่กับเราไม่ได้
อืม
นะครับบางธุรกิจพนักงานเปลี่ยนทุก3 เดือน6 เดือน
อืม
แสดงว่าผลผลิตไม่มีประสิทธิภาพแน่ เพราะกว่า
อืมเพราะมันไม่มีต่อเนื่องใช่ไหมอืม
ใช่ครับเพราะว่ามาอยู่กับเรา3 เดือนเพิ่งจะรู้ว่า ผลิตอย่างไรมีประสิทธิภาพออกอีกแล้ว นะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยง
เออ มาเอาวิชาอย่างเดียวไง
บางคนไม่สู้ไม่ใช่ว่า
<laughs> เออไม่สู้เออไม่อดทน
ไม่สู้เพราะเจอ งาน SME เนี่ยเป็นงานที่ยาก
อืมอืม
นะครับเป็นงานที่ต้องรักจริงๆถึงจะอยู่ได้
อืม
นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะเจ้าของ
ครับ
คนงานด้วย
เพราะ SME มันไม่ได้เปิด9 โมงเช้าปิด5 โมงเย็น
อืม
บางทีเจ้าของอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่6 โมง 7 โมงเช้า
คือเจ้าของเนี่ยแทบจะ24 ชั่วโมงอะ
ใช่ครับ
แล้วคนงานบางคนก็ต้อง
เที่ยงคืนบางทีใช่ครับเพราะคนบางคนต้องอยู่ด้วย
ทีนี้คนไทยชอบบอกว่าอ้าวก็เราก็อยู่กันอย่างครอบครัวอยู่อย่างพี่น้องมัน work เสมอไปไหม
อยู่อย่างนั้นจริงหรือเปล่า
โอเค
นะครับเพราะว่าเจ้าของอาจจะบอกว่าอยู่กันอย่างพี่น้องอยู่กันอย่างนั้นเป็นคำพูดเฉยๆ
ฮะ อืม อืม
แต่ การปฏิบัติอาจจะไม่ใช่
อืม
ถ้าอยู่กันอย่างพี่น้องแล้วเราเคยดูไหมว่าธุรกิจของเราลูกน้องเราประสบปัญหาอะไรบ้าง
อืม
เราเคยช่วยเหลือเขาอย่างไร นะครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราไม่เคยช่วยเขาเลยก็ปล่อยเขาไปเขาติดหนี้อะไรแล้วก็ปล่อยเขาไป
เออ
อย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่พี่น้องละ
เออพี่น้องตอนจะใช้งานเขา
นะครับ ใช่ครับ
อันนั้นเรื่องคนเรื่อง
เรื่องคน
หัวใจเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการผลิต
หัวแต่เรื่องคนแล้วมาหัวใจกับเรื่องหัวใจการผลิตด้วยแต่เรื่องคนเนี่ยเราจำเป็นต้องมีโครงสร้างบริษัทไหม
ถ้า SME อาจจะไม่จำเป็น นะครับ
อืม
เอาว่าอดีตเนี่ย
อืม
การบริหารงานเนี่ยเราเน้นโครงสร้างบริษัทองค์กรใหญ่ๆก็ตามนะครับเราต้องมีระดับหัวหน้าอย่างนี้ไล่ลงมาแต่ละระดับ
อืม อืม เออเขาบอกต้องจัดเป็นระบบต้องมีกล่องใส่มันจะได้มีประสิทธิภาพจริงไหม
นะครับ เมื่อก่อนเราเน้นแบบว่าต้องลงมายาวอย่างนี้
อืม
แต่ปัจจุบันองค์กรแบบใหม่ครับไม่มีจะเป็นแบบแนวราบคือมีประมาณ 2-3 ชั้นแค่นั้นเอง
อืม
คือ ทุกคนอยู่ระดับเดียวกันหมด
ทุกคนอยู่ระดับเดียวกัน
และมีหัวหน้าไม่กี่คน
เพราะฉะนั้น SME ก็ทำได้
SME ทำได้ครับ
แล้วควรจะทำ
และ SME ง่ายกว่าด้วยบริหารตรงนี้ไม่ยาก
ไหม เออ อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นมาที่ผลิตภัณฑ์
ครับ
ผลิตภัณฑ์มีปัญหาอะไรที่จะทำให้มัน
กระบวนการผลิตนะครับ
อืมกระบวนการผลิต
ก็ต้องดูว่าลูกน้องเรา อยู่ในสายการผลิตเขาใส่ใจแค่ไหน
อืม
นะครับถ้าเราเป็นสินค้า handmade ด้วย
อืม
และ handmade อย่างที่เมื่อกี้คุณสุรนันท์ถามผมว่า
อืม
แล้วเวลามันส่งไปตรวจที่นู่นอ่ะ
อืม
ทำไมมันเข้าได้ทำไมมันเข้าไม่ได้นะครับ
อืมอืม
ก็คือ handmade เนี่ย
อืม
คุณภาพมันเท่ากันทุกชิ้นไหม
อืม
ถ้าไม่เท่ามันก็ต้องมีเขาเรียกส่วนเบี่ยงเบน
อืม
มันต้องเบี่ยงเบนได้นิดๆหน่อยๆ
แต่อย่าง SME เนี่ยบางคนที่มานั่งคุย